สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตัว JJ1 กันนะคะ เริ่มจากแบตเตอรี่นะคะ จะใช้เป็นแบตตัวนี้ 1 เดี๋ยวนะ มองไม่เห็น 18350 นะคะ 3.7 โวลต์ ใช้เป็นจำนวน 3 ก้อนนะคะ นี่ เราก็เริ่มจากการใส่แบตเตอรี่เข้าไปตรงนี้ ด้านนี้นะคะ โอเค ต่อไป เราก็จะเอาโทรศัพท์ของเรานะคะ ตั้ง balance กับตัวนี้นะคะ ในการตั้ง balance นะคะ เราสามารถที่จะปรับตรงนี้ เลื่อนเข้า หรือว่าเลื่อนออกนะคะ เพื่อที่จะถ่วงน้ำหนัก ให้มันสามารถ balance กันได้นะคะ เราจะตั้งโทรศัพท์ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ปุ่มเปิดเครื่องอยู่ข้างหลังนะ พอเรา balance ได้แล้วเราก็ทำการเปิดเครื่องได้เลยค่ะ โอเค มาแล้ว แล้วก็ปุ่มนี้นะคะ ปุ่มขึ้นลง จะเป็นตัวปรับ เนี่ยค่ะ สามารถปรับอัตโนมัติได้ขึ้นลงตามใจชอบเราได้เลย อันนี้ลงนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะปรับไว้ตรงกลางก่อน โอเค ต่อไปโหมดที่ 1 M1 นะคะ พอเรากดไปปุ๊บ จะเป็นโหมดที่มันตามมือเรา อย่างนี้นะคะ แต่ว่าตรงข้างบนมันจะเป็นแบบลักษณะนี้ ประมาณนี้ ต่อไป ในโหมด 2 นะคะ ถ้าเราตั้งทิศนี้ เขาจะจำว่าอันนี้คือทิศของเขา ถ้าเราหันไปทางอื่นปุ๊บ สมมติเราหันไปทางอื่นปุ๊บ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  เขาก็จะงง เห็นไหม เราจะแก้ได้โดยการปิดเครื่องนะคะ แล้วเราก็ตั้ง balance ใหม่ แค่นี้เอง ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ต่อไป ปุ่มสีฟ้านะคะ เป็นปุ่มการเชื่อมต่อบลูทูธ ทำให้สามารถกดถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้เลยค่ะ ก็คือขั้นตอนคือเราไปเปิดบลูทูธเครื่องเราก่อนนะคะ แล้วก็กดปุ่มสีฟ้าค้างไว้ มันก็จะหามาแล้ว โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเค อันนี้ connect แล้วนะคะ connect ปุ๊บจะขึ้นเป็นจุดสีแดงอันนี้ เราก็ลองเข้าโหมดถ่ายภาพดู เช่นอันนี้เรากดถ่ายภาพปุ๊บ มาแล้ว เพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถถ่ายภาพได้เลยค่ะ โอเค จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสินค้า JJ1 ตัวนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งสินค้าได้ที่ ABC Flying เลยนะคะ สามารถแอดไลน์ได้เลยค่ะ เป็นตัว ABC Flying ตัวเล็กหมดเลยนะคะ แล้วก็สามารถโทรสอบถามได้ที่ 0819162652 ค่ะ